ก็วันนี้รายการจุดกำเนิดฟอลคอนเนอร์ ก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับ แล้วสายพันธุ์ที่พี่ฟุ้งชอบมากอะชอบ
แต่เป็นที่ชอบนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมากเลยนะ Harris Hawk เนี่ยแหละ
แฮร์รี่ฮอค
Harris Hawk เนี่ยแหละที่เป็นนกที่ผมชอบที่สุดแล้ว
แล้วมันเป็นอะไรที่เล่นได้ในประเทศไทยได้ได้จริงได้หลากหลายได้
มันทำงานได้จริง มันใช้งานได้จริงอะ ว่าง่าย ๆ เลย มันเป็นเหยี่ยวที่ใช้งานได้จริง
ใช่
แล้วมันก็ฉลาดมาก ฉลาดแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรง
ทน
ปรับสภาพง่าย อ่าอีกอย่างหนึ่ง
ทนต่อภูมิอากาศบ้านเรา
มันเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยด้วย ไม่ ม มันไม่ต้องการอะไรมากเลย ก็คือมีเวลาให้บ้าง อะไรอย่างงี้เฉย
ใช่ครับบางคนบอกต้องใช้เวลาเยอะว่าผมเลี้ยงผมก็ไม่ใช้เวลาเยอะนะมันก็มีงานมีการทำกันทุกคนนะใครก็มานั่งเลี้ยงกันทั้งวันมันก็ไม่ไม่มี
ใช่ใช่ครับ ถูกต้องครับคือมัน มันเหมาะมันเหมาะมากเลยอะ ผมว่านะ Harris Hawk เนี่ย
จบคือจบเลยเนาะ
ครับ แล้วก็มันไม่ทำให้ผิดหวังด้วย เป็นเหยี่ยวที่ไม่ทำให้ผิดหวังเลย
แค่ถ้าถ้าหยุดเล่นไปสักพักแค่แค่ทวนน้ำหนักนิดหน่อยแล้วก็ปล่อยได้เลยอ่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถ้าเป็นเหยี่ยวสายพันธุ์อื่น ก็คือเอากลับมายากแล้ว อ่า ถ้าเกิดไม่มีเวลาให้จริง ๆ นะ
ใช่
อ่า ถ้าเกิดมัน เขาเรียกว่าหลอน หรืออะไรอย่างงี้ไปแล้วเนี่ย กลับมายากแล้ว ถามผม ผมก็จะต้องแนะนำ Harris Hawk แหละ แต่ผม
ใช่ผมว่าแฮร์รี่คนก็ชอบแบบถูกกฎหมายมีอะไรบ้างผมบอกอย่าไปถามเลยอย่างนั้นนะมันมันตอบกันไม่หมด
เออ แต่ก็มีนะคนมาถามปุ๊บก็ "พี่มีเหยี่ยวอะไรแนะนำมั่งที่ไม่ใช่ Harris Hawk" ผมบอก โอ้โฮ ตัวอื่นผมก็ไม่แนะนำเลย
อืม
ผมไม่แนะนำเลย
หนึ่ง แพงกว่านี้แถมเล่นความสามารถผมว่าไม่ไม่เท่านี้เอาเอาพูดกันง่ายๆที่
อาแพง ไม่เท่า ความทนทานก็ไม่เท่า
ที่เล่นได้จริงอ่ะการที่เล่นได้กับไปเล่นกับพวก
คือถ้าเราไปเล่นตัวแบบนั้นน่ะ เสร็จปุ๊บ แล้วเราผิดหวังจากมัน มันจะทำให้เราไม่อยากจะแตะมันอีกเลย คือไม่อยากจะเล่นนกสายพันธุ์อื่นเลยเลยเพราะว่า
โน่นบางคนก็มองไปถึงพวกปีกแหลมหรือก๊อตหรือหัวลูกผสมหรือแบบอะไรที่แพงๆมันเกินตัวบ้านเรานะผมว่าแฮร์รี่
อาครับผม ใช่ครับ มันไม่ค่อยเหมาะกับบ้านเราเท่าไร
เป็นสิ่งที่แนะนำ
แล้วก็ คือไอ้ของแบบมันต้องเหมาะกับคนที่มีเวลา มาก ๆ ไม่ แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย คือมีเวลาอยู่กับนกทั้งวัน อะไรอย่างเงี้ย
แล้วยิ่งจะเป็นตระกูลฟอลคอนนะ
ครับ
ไหนจะเทเล
โอ้ อุปกรณ์ก็เยอะ แล้วก็แพงด้วยนะอืม
ใช่อุปกรณ์ค่านำเข้านกด้วยดูรวมแล้วอุปกรณ์ด้วยก็น่าจะมี แสนอะแสน
ครับ
น่าจะมีแสน
ใช่
ใครจะเลี้ยงเหยี่ยวก็แฮร์ริสนะครับเหมาะสุด
ครับ จุดเริ่มจุดจุดเริ่มต้นดี
เนี่ยจากพี่ฟุ้งเลย
ๆ เลยครับ ผมบอกได้เลยว่า
จุดเริ่มต้นดีๆ
เหยี่ยว Har Harris Hawk เนี่ยตอบโจทย์ได้ดีมากที่สุด
สามารถให้ลูกเราเล่นได้เลยนะ
ใช่ครับ
เด็ก
เลี้ยงกันแบบยาวนานอะเอา
ลูกผู้หญิง ได้ในบ้านเราแบบ
ง่ายๆคือเลี้ยงกันยาวๆ
มันเป็นกิจกรรมด้วยนะ
ครับผมเลี้ยงกันแบบยาวๆเลย
กิจกรรมครอบครัวพาลูกไปบินเล่น เด็กถือได้ถ้าเราทำไปดี
เออใช่ เด็กก็เล่นได้ เด็กผู้หญิงก็ยังเล่นได้เลย เพราะว่า
ไม่ก้าวร้าว
มันเป็นนก ที่ไม่ก้าวร้าวครับ แล้วก็